โกเรจินดี ปรับความสมดุลของร่างกาย ผสมสารสกัดอันทรงคุณค่า ด้วยภูมิปัญญาของตะวันออกและตะวันตก เพื่อสุขภาพที่ดีและผิวพรรณเปล่งปลั่งสดใส ผสานส่วนผสมที่ลงตัว ด้วยสารสกัดจากธรรมชาติชั้นเลิศ ด้วยความเข้มข้นสูง เป็นสารสกัดส่งเสริมกัน ส่งผลให้เกิดการออกฤทธิ์ที่ส่งเสริมกับความสมดุลที่ลงตัวแบบโกเรจินดี เกิดผลลัพธ์อย่างชัดเจน หมวดอายุวัฒนะ สารสกัดมาตรฐานโสมจินซีโนไซด์เข้มข้น 9% การนำจินซีโนไซด์ทั้ง 22 ชนิดนี้ว่า สารสกัดมาตรฐานโสม กลุ่มเพนเนกซาไทออน ออกฤทธิ์กระตุ้นและเริงร่า เสริมสร้างภูมิต้านทานของร่างกาย เรียกว่าหยาง กลุ่มเพนเนกซาไดออน ออกฤทธิ์ผ่อนคลาย กระตุ้นการเผาผลาญออกซิเจน ถูกนำไปใช้และดูดซึมเข้าสู่เซลล์ได้ดี เรียกว่าหยิน สารสกัดจากเห็ดหลินจือ เห็ดหลินจือมีสารโพลีแซคคารายด์ช่วยทำให้กล้ามเนื้อหัวใจแข็งแรง ส่งเสริมการไหลเวียนของโลหิต นมผึ้ง โรยัลเจลลี่ เป็นยาอายุวัฒนะ อาหารของนางพญาผึ้ง เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน บำรุงประสาท สมอง ควบคุมการปรับระดับฮอร์โมนในสตรีวัยทอง ในนมผึ้ง 1 กรัม ประกอบไปด้วยวิตามิน B1 B2 B5 B6 ไบโอติน อิโนซิตอล กรดโพลิก กรดแพนโนเทนิก วิตามิน A วิตามิน C และวิตามิน D สารสกัดจากเมล็ดองุ่น เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ มีฤทธิ์แรงกว่าวิตามินซี 20 เท่า และแรงกว่าวิตามิน E 50 เท่า ช่วยต่อต้านการทำลายเส้นใยคอลลาเจน และอิลาสตินในผิวหนังที่เกิดจากอนุมูลอิสระ ป้องกันการเกิดริ้วรอยหยาบกร้าน รักษาความกระชับเต่งตึงของผิว ช่วยลดความเข้มข้นของสีผิวบริเวณที่ดำคล้ำ ทำให้ผิวกระดูจางลง ผิวหน้าแลดูกระจ่างใส และยังช่วยเพิ่มการไหลเวียนของโลหิต เพิ่มความแข็งแรงให้กับหลอดเลือด ป้องกันโรคหัวใจ บรรเทาอาการมือและเท้าชา 5. สารสกัดเปลือกสนฝรั่งเศส ทำให้ผนังหลอดเลือดแข็งแรง เสริมการทำงานของวิตามินซีและวิตามินอ ี เพิ่มคอลลาเจน ทำให้ข้อต่อแข็งแรง แผลหายเร็ว ลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจ เส้นเลือดขอด ลดการอุดตันของลิ่มเลือด ลดปัญหาฝ้า กระ ผิวหมองคล้ำได้ดี แอลซิสเตอีน กรดอะมิโนชนิดหนึ่งที่เป็นสารตั้งต้นในการสร้างกลูตาไทโอนให้กับร่างกาย ทำงานร่วมกับไกลซีนและกลูตามิกแอซิด ช่วยลดการสร้างเม็ดสีเมลานิน ต้านการเสื่อมของเซลล์ผิว ส่งผลให้ผิวหน้าขาวสวยใส เรียบเนียนเปล่งปลั่ง ฝ้า กระ และจุดด่างดำลดลง รวมถึงผิวทั่วเรือนร่าง และยังช่วยกำจัดสารพิษ ชนิดไม่ละลายน้ำออกจากร่างกาย ต้านอนุมูลอิสระ และกระตุ้นภูมิคุ้มกันของร่างกาย แคลเซียมแอสคอร์เบต เป็นวิตามินซีที่ไม่มีความเป็นกรด ต้านไวรัส สร้างภูมิคุ้มกัน เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของเม็ดเลือดขาว บำรุงผิวพรรณ ชะลอความแก่ความชรา และส่งเสริมให้เกิดสารสกัดทุกตัวมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นอีกด้วย ถั่งเช่า หรือตังถังแห่เช่า ตังถังเช่า สมุนไพรถั่งเช่า เป็นสมุนไพรจีนธาตุอุ่น ให้กลิ่นหอม ไร้พิษ มีรสขมอมหวาน บำรุงปอดและบำรุงไต บำรุงกำลัง แก้อาการอ่อนเพลีย บำรุงได้ทั้งธาตุหยินหยาง และเสริมสมรรถภาพทางเพศสำหรับเพศชาย ถั่งเช่าจึงได้ฉายาอีกอย่างว่า สมุนไพรบำบัดอาการอ่อนเพลียได้100 ชนิด มีลักษณะพิเศษ ทั้งนี้เพราะเป็นการรวมตัวของหนอนกับเห็ดชนิดหนึ่ง จึงมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า หญ้าหนอน มีคุณสมบัติโดดเด่นที่สุดคือ เพิ่มและเสริมสมรรถภาพทางเพศให้แข็งแรง ช่วยเสริมประสิทธิภาพการทำงานของตับและไต มีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยชะลอความแก่และอาการเสื่อมของร่างกาย ลดระดับน้ำตาล ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอล บรรเทาอาการขาดออกซิเจน ลดระดับไขมันในเลือด ต้านเซลล์มะเร็ง และเพิ่มประสิทธิภาพในกระบวนการออกซิเดชันของเซลล์ ถั่งเช่ามีสารสำคัญที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายสูงอยู่มากมาย หนึ่งในนั้นคือไนตริกออกไซด์ มีฤทธิ์ในการขยายหลอดเลือด ถั่งเช่าช่วยให้กระบวนการตอบสนองทางเพศตามธรรมชาติทำงานได้ดีขึ้น ไม่ใช่การกระตุ้นแบบผิดธรรมชาติ เพราะฉะนั้นจึงปลอดภัยไม่มีผลข้างเคียง และตอบสนองทางเพศได้ตลอดเวลา เบต้ากลูแคน เบต้ากลูแคนเป็นไฟเบอร์ชนิดโพลีแซคคาไรด์ สกัดได้จากผนังเซลล์ของยีสต์ สามารถพบได้ในอาหารจำพวกเห็ดหลินจือ ข้าวโอ๊ต ข้าวบาเล่ และยีสต์ เบต้ากลูแคน มีคุณสมบัติพิเศษในการเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน และลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือด มีผลงานวิจัยกว่า 1,000 ครั้ง จัดทำโดยมหาวิทยาลัยในสหรัฐอเมริกา เช่นฮาร์วาร์ด ทูเลน เบเลอร์ แมคกลิว เพื่อพิสูจน์ถึงประสิทธิภาพของเบต้ากลูแคน และพบว่าเบต้ากลูแคนสามารถเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายได้จริง ประโยชน์ของเบต้ากลูแคน 1. กระตุ้นเซลล์ภูมิคุ้มกันให้ทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ 2. ต่อต้านโรคมะเร็งและลดอนุมูลอิสระ 3. กระตุ้นให้แผลหายเร็ว โดยจะไปเพิ่มประสิทธิภาพของการเพิ่มคอลลาเจนให้กับบริเวณเนื้อเยื่อที่เป็นแผล 4. เพิ่มการสร้างและการเจริญเติบโตของเม็ดเลือดขาว เบต้ากลูแคนที่ทำหน้าที่ในการตรวจจับและทำลายสิ่งแปลกปลอมให้ทำงานอยู่ตลอดเวลา และไปกระตุ้นเซลล์ให้คุ้มกันประเภทอื่นๆให้ทำงานด้วย ด้วยเหตุนี้เอง เบต้ากลูแคนจึงช่วยลดอาการภูมิแพ้ได้เป็นอย่างดี